ผมมีรอยสักของสตีเว่นเจอร์ราร์ดอยู่ที่ตัว และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงใส่เสื้อหมายเลข แปด ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าสาเหตุของโดมินิกโซโบสไลครับทำไมถึงเลือกใส่เสื้อหมายเลข แปด กับหงแดงลิเวอร์พูลไปดูเลยครับ ล่าสุดก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลด้วยนะครับพวกเขาได้นักเตะคนที่สองนะครับต่อจากแม็กอลิสเตอร์ครับและได้ตัวคุณภาพไปอีกแล้วนะครับนั่นก็คือโดมินิกโซโบสไลครับมิดฟิลด์จากทางอาร์เบไลซิกครับปัจจุบันอายุแค่ ยี่สิบสอง ปี อนาคตยังอีกยาวไกลครับแล้วก็เป็นตัวทีมชาติฮังการีด้วยนะครับโดยค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้ครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรเป็นค่าฉีกสัญญากับ อาร์ บี ไลซิกครับและจะมีการเซ็นสัญญายาวกันถึงปี สองพันยี่สิบแปด เซ็นรวดเดียวยาว ห้า ปีเต็มๆครับ โดยเรื่องฮือฮาที่สุดในวันเปิดตัวนะครับนั่นก็คือโดมินิกโซโบสไลครับเลือกใส่เสื้อหมายเลข แปด ครับซึ่งเป็นเบอร์ตำนานของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลครับเคยเป็นเบอร์เก่านะครับของกัปตันผู้ยิ่งใหญ่อย่างสตีเว่นเจอร์ราร์ดนะครับ โดยโดมินิกโซโบสไลครับก็มีการออกมาให้เหตุผลนะทำไมถึงเขาใส่เสื้อหมายเลข แปด เบอร์ของสตีเว่นเจอร์ราร์ดไปดูเลยครับโดยโซโบสไลก็บอกครับว่าผมมีรอยสักของสตีเว่นเจอร์ราร์ดอยู่ที่ตัวนะครับและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงใส่เสื้อหมายเลข แปด ของเขา ย้อนกลับไปในตอนที่ผมเป็นเด็กนะครับตอนนั้นนี่ผมยังดูฟุตบอลไม่มากนักแต่ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมได้ดูและผมมีโอกาสได้เห็นสตีเว่นเจอร์ราร์ดเขาเป็นผู้เล่นที่โคตรยิ่งใหญ่ และนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของโดมินิกโซโบสไลครับว่าทำไมถึงอยากใส่เสื้อหมายเลข แปด ของสตีเว่นเจอร์ราร์ดครับ ส่วนนี้แหละครับคือรอยสักที่เขาพูดถึงนะครับเป็นรอยสักของสตีเว่นเจอร์ราร์ดแต่เป็นแบบคำพูดนะครับซึ่งมีความหมายว่า พรสวรรค์คือพรที่มาจากสวรรค์แต่ถ้าปราศจากความตั้งใจและการอ่อนน้อมถ่อมตนมันก็ไม่มีค่าอะไรเลย และนั่นแหละครับก็คือประโยคเด็ดนะครับของทางสตีเว่นเจอร์ราร์ดครับที่โดมินิกโซโบสไลครับชอบเป็นอย่างมากครับถึงขั้นเอามาสักที่แขนของตัวเองเลยทีเดียวครับ โอ้โหครับถือว่าเท่ตั้งแต่วันแรกในการเปิดตัวเลยนะครับโดมินิกโซโบสไลครับที่มีการพูดถึงทางสตีเว่นเจอร์ราร์ดและมีการสักคำพูดของเจอร์ราร์ดที่แขนของตัวเองครับรวมไปถึงเลือกใส่เสื้อหมายเลข แปด ของตำนานอย่างสตีเว่นเจอร์ราร์ดด้วยนะครับหลังจากนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าเขาจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนกับหงแดงลิเวอร์พูลจะเหมือนกับสตีเว่นเจอร์ราร์ดหรือเปล่าครับก็ต้องมาตามลุ้นดูนะครับแต่อย่างไรก็ตามดีลนี้ขอแสดงความยินดีกับหงแดงลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่พวกเขาได้นักเตะดีๆไปอีกแล้วล่ะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับโดมินิกโซโบสไลนะครับแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับการที่เขาใส่เสื้อหมายเลข แปด ของสตีเว่นเจอร์ราร์ดคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปจบแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดและอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ